เปิดตัวกันมาแบบหวานขั้นสุด จนโดนแซว ยืนหนึ่งเรื่องคลั่งรักสำหรับคู่รักนักแสดงหนุ่มหน้าใส ตงตง กฤษกรและเบส รักษ์วนีย์ ที่ตอนนี้เสิร์ฟความมุ้งมิ้งถี่ๆ มีโมเมนต์มาให้แฟนๆ ได้อิจฉาตาร้อนกันไม่เว้นแต่ละวัน อย่างล่าสุด ทั้งคู่ก็มีอีกหนึ่งความน่ารักออกมาแบบที่เรียกว่า ใครเห็นก็อดแซวไม่ได้ เมื่อสาวเบสสวมเสื้อเอวลอยโชว์เอวขาวๆ โพสท่าลงในอินสตาแกรม ทำเอาตงตงถึงกับทนไม่ไหว ต้องเข้าไปคอมเมนต์สักหน่อย โดยเบสได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดเสื้อเอวลอยสีขาว โพสท่ายิ้มสวยแจกความสดใสลงในอินสตาแกรม ซึ่งก็มีชาวโซเชียลเข้าไปชมความน่ารักสดใสของสาวเบสจำนวนมาก แต่สะดุดตาที่คอมเมนต์ของหนุ่มคนพิเศษอย่างตงตง ที่เข้าไปคอมเมนต์ว่าเบาๆหน่อยนะเด็กคนนี้ ตามด้วยอีโมติคอนหน้าโกรธ เอาละสิ ออกอาการหวงอย่างเห็นได้ชัด ก็แหมจะไม่ให้หวงได้ไงจริงมะ ตงตง ก็อยู่ๆแฟนคนสวยเบส รักษ์วนีย์ โชว์เอวขาวๆในไอจีขนาดนี้ จากนั้นแฟนคลับแห่คอมเมนต์แซวว่า พบคนขี้หวงหนึ่งอัตรา นั่นสิคะ เป็นใคร ใครก็หวงใช่ไหมคะ พี่ตงตง พี่ตรงห่วงพี่เบสหรอ หวงแหละดูออก ได้ขออนุมัติลงภาพไหมครับ ถ้าไม่ขอรีบหาไม้เรียวด่วน อยากเห็นนางเคลื่อนไหวทุกวันเลย อะไรก็ได้คลิปไม่ทัน ก็ไลค์หรือภาพนิ่งคู่ หืม คือติด พี่ตงตงไม้เรียวอยู่ไหน